อุ้ยวันนี้มีน้ำใจ เก็บแซกให้เพื่อน
เก็บให้ด้วยนะ ไม่เก็บด้วย
วันนี้มีน้ำใจเก็บแซกให้เพื่อน
เออถ้าไม่เก็บแล้วครูก็จะบอกเอ้ยทำไมไม่มีน้ำใจเลยโอ้โหให้คนอื่นเก็บเขากำลังซ้อมอยู่แล้วมึงมึงนี่แล้วเขาก็
ก็ถูกแล้วก็ก็ถูกแล้วไง เก็บให้เขานะดูแล้วแบบแปลกๆ ดูแล้วเพี้ยนเพี้ยนๆเออ
เก็บกล่องเองนะ
ก็มวยนี่ค่ะสามสี่ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ตั้งใจ
ก็ก็มวยค่ะ
อะครูไม่รู้ท่าแล้ว
แต่มันก็มีคนเอาไปไง
เอาใหม่หนึ่งหนึ่งสองสามก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่ค่ะเด้อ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 ก็มวยนี่ค่ะ
มวยลิมา
มวยก็มานี่ค่ะโอ้โอ้ก็มานี่ค่ะโอ้
ต้องแก่ๆบ้าง
เอาแล้วไม่เก็บเข้าไอ้นี่แล้ว
เอ้า อันนี้คือ คนละครึ่งกันไง
ทำดีก็ทำให้เสร็จทำเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเก็บให้เรา เดี๋ยวเขาจะเก็บเข้านู่นให้เรา
โอเค
โอ้โห
ก็ถือว่างานง่ายกว่า
ครู มีเรื่องมาเรา
เรื่องมาเล่า เรื่องอะไร
เดี๋ยวแล้วมีมีฉากมีฉากมีฉาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะเปิดเปิดเบาๆหน่อยไอ้พวกซ้อมเปิดเบาๆหน่อยโอ้โห
หนูยืนอยู่กันหนูดีตรงนี้ แล้วหนูก็แล้วหนูดีก็ชี้น้ำน้ำใคร
เออ
ไอ้ก้าวเดินมา ไอ้เคนเดินมา เคนเดินมากับก้าวก้าวเดินมา ไอ้ก้าววิ่งเอาน้ำยัดใส่มือเคนก็บอกไป
อ๋อทำดีคนละครึ่ง <laughs> เหมือนเหมือนจะดีเนี่ยแล้วแล้วแล้วเอาไปทิ้งยัง อ๋อสรุปว่าน้องน้องอ่ะเป็นคนเอาไปทิ้ง
โอ้แต่ถ้าทิ้งน้ำ
จังหวะช็อต
เต็มขวด
feel
โอ้ยครูดูเสื้อครูดิ
ทำไม
เห็นไหมใส่เสื้อเมื่อเช้า เป็นนี้เลย ใส่เสื้อเมื่อใส่เสื้อเมื่อเช้าตกต่ำอย่างนี้เลย
กูกูเป็นกูเป็นจอมยุทธกูเป็นจอมยุทธกูโดนโดนฟันหลายแผล
เห็นไหมที่ครูใส่เสื้อสีแดงๆเมื่อเช้าอะ เป็นงี้เลย
เว้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแมนยูเขาเป็นทีม top อยู่แล้ว top พลิกพลิกตารางดูพลิกตาราง
ท็อปท็อปท็อ ป
พลิกตารางดู
หนึ่งสี่เปล่า
เดี๋ยวไปพูดถึงไปพูดถึงเรื่องนั้น เราคุยเรื่องอื่นดีกว่า
เขาก็อาจจะหนาวบ่อยแล้วไง
เออ
บ่อยที่ไหนล่ะ
ก็ก็ไม่ช้ำเยอะเกินช้ำเยอะเกินเบื่อแล้ว ลองลองลงมาเที่ยวด้านล่างสักสิบยี่สิบปี
ต้องค่ะ ตอนนี้คืออยู่ที่นั่นก็สบายดีอยู่
เออ
ถ้าอยากอยู่อันดับหนึ่งต้องให้ครูหมูลงเตะ
เฮ้ยดีมได้อะไรบ้างเนี่ยวันนี้
แพ้เตะโค้ช
ยังไม่ได้เลยครูไม่สอนหนูเลย
ยังไม่ แล้วแล้วยืนเฝ้าทำไมเนี่ย ก็คอร์ดก็เล่นคอร์ดไป G minor สิหนึ่งสี่แปดนิ้วนิ้วเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีนิ้วหักแบบไอ้ฝอยอีก
แม่พูดไปงั้นแหละ
เอ้า ยังอยู่ <laughs> โทษโทษนึกว่าเดินออกประตูไปแล้ว
งั้นแหละ
เออเดี๋ยวตีนิ้วหักไปไอ้ฝอยเลย อย่าเก็บเอานิ้วก้อยมา จับคอร์ด
นี่ครูแสดงแสดงแสดง
เออโป้งกลางก้อยเล่นคอร์ดอะนับหนึ่ง G minor
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่จ้าสวัสดีจ้าเอ้ยขโมยอะไรกลับ อ่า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 
เอาไปทางฉัน
แล้วแล้วครูก็จะตัดคลิปครูก็ไม่ได้ตัดเลยวันเดี๋ยววันนี้ไม่มีคลิปลง เฮ้ย เราลงคลิปด่วนป่วนใจไหม
อะไรวะ ถ่ายอะไรล่ะ
โอเคแม่มายังแม่มายัง
แม่มาแล้ว
อ่ะไม่ไม่ไม่โอเค เดี๋ยวครูลงคลิปด่วนป่วนใจแล้วกันนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปด่วนป่วนใจแล้วกันนะครับผมเอาเอาคลิปสั้นเอาไว้แค่นี้ครับผม
คลิปอะไรวะ